สำหรับคนที่สอบกองทุนแล้วต้องการได้รับเงินรางวัลจากผมนะครับ
ข่าวดีแต่คุณเป็นเทรดเดอร์ที่จริงจังกับการท้าชิง สอบพอร์ตกองทุน นี่คือโอกาสของคุณแล้ว มาเรียนลัดจัดหนัก ถอดรหัสการสอบพอร์ตกองทุน ตามแบบฉบับและวิธีการของ Acme Traderist ใน Traderists Fight For Funds กิจกรรมที่จัดขึ้นสำหรับเทรดเดอร์ที่มุ่งมั่น กับเทรดเดอร์ที่กำลังท้าชิง สอบพอร์ตกองทุนโดยเฉพาะ Acme เปิดบ้าน Traderist Hall ต้อนรับคนใจถึงที่ชอบท้าทายความรู้และความสามารถตัวเองแบบถึงใจ พร้อมเปิดเผยมุมมอง วิธีการสอบพอร์ตกองทุน ต้องคิดและวางแผนยังไง งานนี้จะมาเฉลยข้อสงสัยกันแบบเจาะลึก มาเห็นหน้ากันแบบใกล้ชิด เกาะติดขอบเวที ถามตอบกับ Acme ตัวเป็นๆ เห็นหน้าชัดๆ ได้ยินถนัดถนัด ก่อนจะไปซัดกับตลาดโลกกันให้ถึงกึ๋นที่สำคัญ งานนี้บอกเลยว่าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย พิเศษ ผู้เข้าร่วมงานนี้ยังได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรม Five Nights Private Scalping Presented by Toxily ฟรีทันที แบบไม่ต้องลุ้นอีกต่างหาก สองถึงหก ตุลาคมนี้ เริ่มซัดกับตลาดและกวาดความรู้กัน ตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไป ปิดท้ายคืนวันศุกร์ที่ หก โดยการออกไม้ชอน Non-Farm Payroll สุดโหด กติกาง่ายๆ เพียงคุณเป็นเทรดเดอร์ที่กำลังท้าชิงสอบพอร์ตกองทุน ขนาด สามแสน ดอลลาร์สหรัฐขึ้นไป เท่านี้ก็ได้รับสิทธิ์ร่วมกิจกรรมนี้ฟรี สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ โอ เอ แอท AcmeTraderist ชาร์จแบตมาให้พร้อม ซ้อมร่างกายมาให้ฟิต แล้วมาพิชิตตลาด พร้อมกวาดกำไร ไปคว้ารางวัลการสอบพอร์ตกองทุนด้วยกัน งานนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง